คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก
เรื่องจากเมลครับผม
อืม
ชื่อเรื่องว่าตุ๊กตามือสอง
อา
ครับจากคุณปุ้ย
ครับ
ครับคุณปุ้ยเนี่ยจะมาพร้อมกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อสมัยตอนที่ คุณปุ้ย เรียนอยู่ชั้นปีที่3ในสมัยที่ต้องฝึกงานครับ
ครับ
ต้องเกริ่นก่อนว่าคุณปุ้ยเนี่ยจะเป็นคนที่ มีเซนส์บางๆส่วนมากเนี่ยจะเห็นสิ่งลี้ลับเนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบของกลิ่นเสียง
อืม อืม
แล้วก็อาจจะมีเงาบ้างอะไรแบบนี้นิดๆหน่อยๆครับ
ครับ
แต่ที่เห็นเนี่ยคือส่วนมากเลยจะเป็นในวันพระใหญ่หรือวันโกน
อืม
วันธรรมดาเนี่ยไม่ได้เห็นครับ
ครับ
นี่แหละก็คือเขาก็จะเห็นอย่างเงี้ยจนเขาชินละ ตอนช่วงที่เขาฝึกงานนะครับ
อืม
เขาจะต้องไปฝึกงานกับเพื่อน ที่ร่วมสถาบันหนึ่งคน
ครับ
เดินทางไปฝึกงานที่ต่างจังหวัด
อืม
แล้วก็จะต้องไปอยู่ร่วมกับเพื่อนต่างสถาบันอีก4 คนในบ้านหลังหนึ่งครับ
อืม ครับ
บ้านหลังนั้นเนี่ยเป็นบ้าน2ชั้นเป็นบ้านไม้
อืม
พอเข้าไปถึงครับสิ่งแรกที่คุณปุ้ยรู้สึกได้เลยก็คือว่าบ้านหลังเนี้ยมันรู้สึกขมุกขมัว
อา
อึดอัดยังไงก็บอกไม่ถูกแต่ก็จำใจต้องอยู่แหละครับ
อืม ครับ
พอไปถึงเนี่ย ต้องอธิบายลักษณะบ้านก่อน ลักษณะบ้านเป็นบ้านไม้2ชั้นห้องโถงข้างล่างเป็นห้องใหญ่ก็จะมีทีวีเก่าๆอยู่เครื่องหนึ่ง
อืม ครับ
ขึ้นไปชั้น2เนี่ยก็จะเป็น ห้องนอนใหญ่2ห้อง
อืม
ที่มีห้องน้ำคั่นอยู่ตรงกลาง ก็ไปเลือกห้องกันนะครับว่าใครจะนอนห้องไหนคุณปุ้ยก็นอนกับเพื่อนที่อยู่ในสถาบันเดียวกันนะครับในห้องหนึ่งส่วนเพื่อนที่ต่างสถาบันก็จะอยู่อีกห้องหนึ่ง4คน
อืม อืม
ครับในระหว่างที่ขนของขนอะไรขึ้นไปเสร็จเนี่ยตอนที่ขนของรอบสุดท้ายเนี่ย
ครับ
คุณปุ้ยได้สังเกตว่า ประตูบ้านหน้าบ้านนะครับตรงบันไดเนี่ย มันดันไปตรงกับประตูด้านหลังพอดี
อืม
ตรงกันแบบเห็นแบบโปร่งๆเลย
ครับ
เขาก็เดินเดินเข้าไปดูที่ประตูครับประตูด้านหลัง ได้เห็นว่าข้างหลังเนี่ยจะเป็นแบบโซนชะล้างพวกห้องครัวอะไรพวกนี้ครับและข้างๆก็จะมีคลอง
อืม
ในจังหวะที่เดินกลับมายกของขึ้นไปอะไรเสร็จสรรพปุ๊บก็ยืนพักอยู่ตรงประตูด้านหน้า
ครับ
เขาตอนนั้นแสงมันเริ่มสลัวๆครับมันเป็นช่วงเย็น
อืม
เขาเห็นกับร่างของ ชายคนหนึ่งครับ
อืม
ยืนอยู่ที่ประตูด้านหลัง
ครับ
ตอนนั้นก็เลยพยายามเพ่งมองไปฮะ สิ่งที่เห็นเนี่ยคือร่างผู้ชายคนนั้นอ่ะเป็นผู้ชายแก่ๆคนหนึ่ง
อืม
ผมหัวไม่มีผม และที่สำคัญคือเขาแก้ผ้าอยู่
อืม
เขาไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลย
อืม
แล้วตอนที่เขาจ้องไปเนี่ย เขาตัวผู้ชายคนนั้นน่ะเหมือนว่าเห็นว่าคุณปุ้ยเห็น
อืม
ก็เลยเหมือนพยายามหลบไปด้านหลังครับ
อืม
แล้ววิ่งลงไปแบบ ข้ามคลองไปเลยหายไปในคลองเลย
ครับ อืม
สิ่งนั้นเนี่ยที่คุณปุ้ยเห็นคุณปุ้ยก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย คนหรือเปล่า
อืม
แล้วก็มานั่งนึกอีกทีหนึ่งอ้าววันนี้วันพระใหญ่นี่
ครับ
แสดงว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยไม่ใช่คนแหละ ก็มั่นใจแล้วล่ะในระดับหนึ่งว่าบ้านเนี้ยมันมีอะไรแปลกๆครับหลังจากที่อยู่กันไปอะครับ
อืม
ตอนนั้นก็เริ่มฝึกงานอะไรผ่านไปมันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเท่าไหร่
ครับ
มีอยู่วันหนึ่งที่มานั่งเล่นกันที่ม้าหินด้านหน้า เพื่อนๆก็จะแยกย้ายกันไปบางคนก็ไปซื้อกับข้าวซื้ออะไรเงี้ยเพื่อที่จะมาทำกินกันตอนเย็น
อืมอืม
คุณปุ้ยก็อยู่กับเพื่อน3คนตอนนั้นคุณปุ้ยรู้สึกว่าง่วง
ครับ
อยากจะนอนพักผ่อนสักหน่อยเพราะว่าทำงานฝึกงานเสร็จมาเหนื่อยๆ
อืม
ก็เลยขอตัวขึ้นไปนอนพักผ่อนคนเดียวบนห้องครับ
ครับ
ตอนที่เขาขึ้นไปบนห้องเนี่ย เขาก็ทิ้งตัวลงนอนเขาจะกางมุ้งนะครับเขาจะกางมุ้งนอนกันเขาก็เข้าไปนอนในมุ้งตอนนั้นที่นอนเนี่ยเขาก็นอนตะแคงข้าง
อืม อืม
หลับตาอยู่ แล้วเขาได้ยินเสียงเหมือนกับว่ามีคนกำลังเดินขึ้นบันไดมา
ครับ
การที่เดินขึ้นบันไดมันจะมีเสียงเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตอะไรแบบนี้ครับเสียงไม้ลั่นนะครับ
อืม
เขาเข้าใจว่า อ๋อคงเป็นเพื่อนจะมาเรียกไปกินข้าวหรืออะไรนี่แหละแต่วิธีการเดินมันช้ามากๆเอียดอาร์ตจนเขาสังเกตว่าตอนนั้นเขาไม่ลืมตานะครับเขาหลับตาอยู่เขาสังเกตว่าเสียงเดินเอียดอาร์ตเนี่ย
ครับ อืม อืม
มันก็เดินมาเรื่อยๆจนมาหยุดอยู่ตรงหน้าเขา
ครับ
ตอนนั้นเขารู้สึกว่าเขาไม่กล้าลืมตาขึ้นมาครับ
อืม
เพราะว่าเขากลัวว่า ลืมตาขึ้นมาเนี่ยจะเห็นเป็นไม่ใช่เพื่อน
อืม
เขาก็เลยพูดในใจครับว่า ถ้าเป็นสิ่งลี้ลับเป็นผีเป็นอะไรเนี่ยขอเลยว่าอย่ามาให้เราเห็นเลย
ครับ
อย่ามาปรากฏตัวให้เห็นเลย หลังจากที่พูดเสร็จเขาก็พูดว่าเขาก็นึกขึ้นอีกว่าถ้าลืมตาแล้วขอให้ไม่เห็นอะไร
อืม
ก็เลยตัดสินใจครับลืมตาขึ้นมา
ครับ
ปรากฏว่าก็ไม่เห็นอะไร พอนั้นนะเขาก็เริ่มโล่งใจว่าอ๋อโอเคไม่เป็นอะไร
อืม
เรื่องราวก็ผ่านไปครับ
ครับ
จนมันมีอยู่วันหนึ่งที่ได้มีโอกาสนั่งดื่มสังสรรค์กัน
อืม
ที่ข้างนอกนู่นแหละครับ
ครับ
เขาก็เหมือนกับด้วยฤทธิ์แอลกอฮอล์ก็พูดคุยกันแชร์ประสบการณ์กันนะครับ คุณปุ้ยพูดถึงประสบการณ์ในบ้าน พอพูดถึงประสบการณ์ในบ้านเนี่ยว่าตัวเองเนี่ยเจออะไรมาบ้าง
อืมอืม
นู่นนี่นั่น เพื่อนๆก็เหมือนกับว่า โหมโรงกันเข้ามาครับเออใช่ก็เจอเหมือนกัน
อืม
ลักษณะเดียวกันเลยเนี่ยเจอเนี่ยเสียงอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เห็นเป็นเงาคนอย่างนี้อย่างนี้
อืม
แต่ มันมีหนึ่งคนในกลุ่มครับ
อืม
ที่พูดขึ้นมาว่าประมาณว่าเขาไม่เชื่อคุณปุ้ย
ครับ
แล้วก็กล่าวหาคุณปุ้ยว่าโม้แล้วก็สร้างสถานการณ์เสียงต่างๆที่ได้ยินเนี่ยเป็นเสียงที่คุณปุ้ยทำขึ้นมาเพื่อที่จะหลอกเพื่อนแกล้งเพื่อน
อืม ครับ
ตอนนั้นคุณปุ้ยรู้สึกเสียเซลล์มากรู้สึกไม่โอเคกับสิ่งที่ถูกกล่าวหา และเพื่อนในกลุ่ม ก็ดันไปเชื่อกับคนคนนั้นที่พูด
อืมอืม
หลังจากนั้นเนี่ย เพื่อนๆก็มองคุณปุ้ยเปลี่ยนไป
ครับ
ครับก็เริ่มมีปากเสียงกันบ่อยมากขึ้นเริ่มไม่ชอบคุณปุ้ยเพราะว่าทุกครั้งที่เขาได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเขาจะเข้าใจว่าคุณปุ้ยทำจนวันหนึ่งเนี่ย
อืม
คนในกลุ่มนั้นน่ะก็ไปเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ผู้ใหญ่ฟัง
ครับ
และผู้ใหญ่เขาก็มาติคุณปุ้ยตอนนั้นคุณปุ้ยรู้สึกไม่โอเคมากๆแล้ว
อืม
นั่งบ่นกับตัวเองครับที่ห้องโถงด้านล่าง นั่งบ่นประมาณว่า เหมือนบ่นกับผีอะครับบอกเฮ้ยทำไมเป็นผีทำไมต้องมาหลอกแบบยุบยิบยุบยิบทำไมถึงไม่ทำให้มันเห็นเป็นตัวเป็นตนไปเลย
อืม อืม
ตอนเนี้ยฉันถูกกล่าวหา ว่าเป็นคนแบบนี้ช่วยไปจัดการแบบช่วยไปหลอกให้มันน่ากลัวสักทีได้ไหมอะไรแบบเนี้ย
อืม
ก็บ่นบ่นบ่นไปอยู่ดีๆทีวีก็ติดขึ้นมาครับ
ครับ
แล้วมันก็เป็นแบบเป็นภาพซ่าตอนนั้นคุณปุ้ยไม่ได้กลัวเลยครับเดินไปชักปลั๊กปุ๊บตึ้งแล้วก็แบบพูดแบบ ช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นช่าง
อืม
หลังจากนั้นครับคุณปุ้ยมีปากเสียงกับเพื่อนบ่อยครั้ง
อืม
จนตนเองเนี่ยทนไม่ไหว
ครับ
ย้ายออก พอตนย้ายออกปุ๊บ
อา
อยู่ห่างกันอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ได้ข่าวมาครับว่าเพื่อนที่อยู่ในบ้านหลังนั้นทั้งหมด
อา
อยู่กันไม่ได้ครับ
อืม
โดนผีหลอก
ครับ
หัวโกรนเลยทุกคนก็ต่างย้ายออกกันหมด นี่แหละครับเป็นเรื่องแรกๆที่เขา
อืม
จะสื่อว่าเขาเคยเห็นผีแค่ประมาณนี้
อา
หลังจากนั้นครับเรื่องราวผ่านมาจนถึงปัจจุบันตอนนี้
อา
คุณปุ้ยอายุ29ปี
ครับ
ครับคุณปุ้ยเนี่ยเป็นคนที่ชอบเอฟของซื้อของมือสองอะไรแบบนี้เขาก็ไปเจอกับเพจเพจหนึ่งครับที่ขายตุ๊กตา
อืม อืม ครับ
คือเขาไปเห็นกับตุ๊กตาตัวหนึ่งครับเป็นตุ๊กตา
อืม
ลักษณะเป็นคุณยาย
อืม
ยิ้มแบบใจดีใจดีอะครับเป็นตุ๊กตาตั้งโต๊ะน่ารักน่ารัก
อืม อา
เขาก็เห็นว่าเฮ้ยน่ารักดีก็เลยอยากได้
ครับ
ก็ไปเหมือนกับประมูลไปบิดเขาเปิดเป็นประมูลครับให้บิดแข่งกัน คุณปุ้ยบิดไปคนแรก
อืม
แต่ไม่มีใครบิดกลับมาเลย
ครับ
ไม่มีใครบิดสู้เลย
อา
ก็คุณปุ้ยก็เลยได้ตุ๊กตาตัวนั้นมาแบบราคาถูกๆเลย
อืม
ด้วยความที่เขาก็ยังงงๆว่าเอ๊ะทำไมตุ๊กตาตัวอื่นมันก็ขายดีจังวะ
ครับ
ทำไมตัวนี้มันไม่มีใครอยากได้เลยอ่ะก็ดีไม่เป็นไรก็มาอยู่กับเรา
อืม อืม
วันแรกที่ได้ตุ๊กตามา
ครับ
เอามาตั้งไว้ที่ หน้าจอทีวีเลย
อืม
วันแรกเลยครับ นอนอยู่บนโซฟาในห้องสตูดิโอที่เขาอยู่ปัจจุบันนะครับ สิ่งแรกที่รู้สึกได้เลยคือ
อืม
เอาต้องขออนุญาตครับผมเล่าข้ามไปนิดนึง
อืม
หลังจากเหตุการณ์ที่บ้านหลังนั้นนะครับ
ครับ
คุณปุ้ยไม่เจอเรื่องลี้ลับเลย
อืม
แล้วก็มาวันนี้ครับ
อืม
สิ่งที่เขารู้สึกได้เลยคือมันมีเหมือนกับคนอ่ะพยายามจะขึ้นมาบนโซฟาครับ
อืม
มาทำให้โซฟามันรู้สึกมันยวบมันยวบ
อืม
ตอนนั้นคุณปุ้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ย มัน ไอเหตุการณ์อย่างนี้มันจะกลับมาอีกแล้วเหรอ
อืม
ก็เลยตอนนั้นนะหยิบปฏิทินขึ้นมาดูครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูอ้าววันนี้มันวันโกนพอดีนี่หว่า
อืม
ก็เลยมันเป็นความเคยชินครับ
ครับ
ก็พูดกับ วิญญาณนะครับบอกว่าถ้าเป็นผีถ้าจะมาก็พูดเหมือนเดิมครับอย่ามาให้เห็นนะ
อ่า
โน่นนี่นั่นบ่นไปบ่นไป เรื่องมันก็จบไปครับ
อืม
เขาก็รู้สึกว่า ไอเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันกลับมาอีกแล้วไม่อยากเจออีกแล้วอะแต่เขาไม่ได้นึกถึงตุ๊กตาอันนี้เลยครับ
อืม อืม
จนมันมีวันหนึ่ง เขากลับบ้านมา กลับห้องมานอนครับเขาก็เจอเหตุการณ์แบบว่าเดี๋ยวเขาฝันร้ายบ้างอะไรบ้างหลายๆอย่างจนเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วเนี่ยเพราะว่า
อืม
วันนี้มันก็ไม่ใช่วันโกนนี่
อืม
มันเป็นวันปกตินี่
ครับ
ทำไมเราถึงเจอเรื่องราวแบบนี้ ก็เลยเพ่งเล็งไปที่ตุ๊กตาตัวนี้ครับ
อืม
ก็เลยคิดว่าใช่แล้วแหละน่าจะเป็นที่ตุ๊กตาตัวนี้แต่ยังมีความอยากลองของอยู่
อืม
โดยการที่ว่าเขาไม่ตัดสินใจที่จะทิ้งตุ๊กตาตัวนี้ไปครับแต่กลับเอาไปทำงานด้วย
อืม
เพื่อที่จะไป พิสูจน์ว่าอะไรสักอย่างหนึ่งว่า มันมีสิ่งลี้ลับอยู่ในตุ๊กตาตัวนี้จริงๆหรือเปล่าหรือว่าเซนส์ของเขามันเพิ่มพูนขึ้นหรือว่าอะไร
อืม อืม
เขาก็เอาไปที่ทำงานด้วยครับไปทิ้งไว้ที่ทำงาน จน มันเวลามันก็ผ่านไปหลายวันนะครับ
อืม
กลายเป็นว่าเพื่อนร่วมงานของคุณปุ้ยที่อยู่ในห้องเดียวห้องทำงานเดียวกันเนี่ย4 คน
ครับ
เจอเรื่องราวแปลกๆครับเจอคน ห้องน้ำเปิดเองบ้างไม่มีคนบ้าง
อืม
หรือว่าโต๊ะคุณปุ้ยเนี่ยเดินเข้ามาเห็นคนตอนแรกสักพักนึงหันไปอ้าวหายอะไรอย่างเงี้ยครับจนคนในนั้นอ่ะเขาบอกว่าเฮ้ยตุ๊กตาตัวเนี้ย
อืม
มันน่ากลัวนะอะไรอย่างเงี้ยช่วยเอาออกไปที หลังจากนั้นเนี่ยคุณปุ้ยก็แบบว่าอ่ะชัวร์แล้วแหละฉันมีตุ๊กตาตัวนี้ฉัน โดนผีคนอื่นก็โดนเหมือนกัน
อืม
ก็เอาตุ๊กตากลับไปเก็บที่บ้าน เรื่องราวผ่านไปจนกระทั่งวัน outing ของบริษัท อันนี้จะเป็นวันที่หนักที่สุดของเขาเลยครับ
อืม อืม
เพราะว่า ตอนที่ไป outing เนี่ย บ้านบังกะโลที่เขาไปอะครับส่วนมากมันก็จะเป็นแบบเหมือนบ้านจิ๋วๆอะ
อืม
แล้วก็ให้นอนแยกนอนกันคุณปุ้ยนอนกับเพื่อนร่วมงาน2คนครับ ในคืนนั้นอะ เขาได้ยินเสียงตอนที่เขาเดินเข้าบังกะโลครับเขาได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินตามเขาตลอดเวลา
อืม อืม
เขาก็เอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับแม่
อืม
ไปคุยกับแม่ว่าเนี่ยมันมีเสียงคนเดินเสียงเหยียบกรวบกราบกรวบกราบแบบเนี้ยเหมือนมีคนมากระทืบเท้าหนูรำคาญนู่นนี่นั่นเขาก็เล่าให้แม่ฟัง
อืม ครับ
แม่ก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ส่งพระไปให้แต่ว่าตอนนั้นครับอยู่ห่างกันนะครับ
อืม
ก็ได้ความสบายใจมากึ่งหนึ่ง ในคืนนั้นครับคุณปุ้ยนอนหลับอยู่
อืม
อยู่ดีๆครับมันมีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งครับ
อ่า
กระซิบมาที่ข้างหูว่า เสียงเท้าที่เหยียบเสียงเท้าที่กระทืบเนี่ยมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม
อืม
แล้วก็เป็นเขาก็ทำเสียงอย่างนี้ให้ดูครับตึม
อืม
ตึม คุณปุ้ยตัดสินใจลืมตาขึ้นมาสิ่งที่คุณปุ้ยเห็นคือผู้หญิงใส่ชุดมโนรา
อืม อืม
กำลังยืนเหมือนแบะเท้าอยู่ครับ
ครับ
แล้วก็กระทืบเท้าลงไปปึ้มปึ้มแบบเนี้ย
อ่า
แล้วก็ก้าวเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบมาใกล้ตัวคุณปุ้ยตอนนั้นคุณปุ้ยรู้สึกว่า ขยับตัวไม่ได้และมองหน้าไม่เห็นครับมองยังไงก็มองไม่เห็นพยายามจะเพ่งเล็งแล้วก็ไม่เห็น
อืม ครับ อืม
จนแบบ ก็พยายามหลับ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 แล้วก็หายไปครับ
ครับ
เวลามันก็ผ่านไปเขาก็หลุดจากภวังค์นั้น พอตื่นเช้ามา ก็ได้เหมือนกับว่าสอบถามพี่ๆในห้อง สรุปแล้วว่าพี่ในห้องคนหนึ่งเขาเป็นคนใต้แล้วก็เหมือนกับพกของอะไรบางอย่างมา
อืม อืมอืม
คุณปุ้ยก็อาจจะได้ไปสัมผัสกับอะไรแบบนั้นตอนแรกเนี่ย คุณปุ้ยเขาจะเห็นผีแบบตอนช่วงวันพุธไอ้วันพระวันโกนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็หลังจากที่ได้ตุ๊กตาอันเนี้ยมาเขาเห็นผีบ่อยมาก ไม่ใช่วันพระวันโกนแต่เห็นวันธรรมดาแล้วก็รู้สึกอึดอัดตลอดเวลาครับ
อืม
หลังจากเวลานั้นผ่านไป คุณแม่ส่งพระมาให้
อืม
คุณปุ้ยก็เลยเอาพระเนี่ยมาห้อยติดตัวไว้ แล้วก็ไปทำบุญทำทานครับให้กับ สัมภเวสีหรืออะไรเนี่ย
อืม
หลังจากที่ทำบุญทำทานไปเนี่ยพอกลับไปที่บ้านครับกลับไปที่ห้อง สิ่งที่แปลกเลยคือเจ้าตุ๊กตาคุณยายที่เขาซื้อมาครับ
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยเขาดูรู้สึกว่าเป็นหน้ายิ้มแบบสดใสก็จริงแต่มันมีความหม่นหมองมันมีความขมุกขมัวอยู่ในตุ๊กตาแต่หลังจากที่ไปทำบุญทำทานเสร็จเนี่ยตุ๊กตาตัวเนี้ยหน้าดูผ่องใสดูสวยงาม
อืม อืม อืม
ผิดแปลกไปจากปกติ เขาก็เลยคิดว่า อ๋อเขาคงอยากให้เราทำบุญให้หรือว่าอะไรแบบนี้อยากอยู่กับเราดีๆ
อืม
แต่หลังจากที่เขาทำบุญเสร็จเอาพระมาห้อย เขาก็ไม่เคยเจอเรื่องราวลี้ลับอะไรพวกนี้อีกเลยครับ
อืม
ก็แต่ตุ๊กตาตัวนี้ก็ยังอยู่กับเขาในปัจจุบัน
อืมอืม
แล้วเขาก็รู้สึกว่า มันมีโชคลาภมันมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตค่อนข้างบ่อย
อืม
จากที่เมื่อก่อนเห็นผีเดี๋ยวนี้ไม่เห็นแต่เป็นโชคลาภแทน
อืม
ครับผมเรื่องราวก็มีประมาณนี้ครับ
ตุ๊กตาเนี่ย
ครับ
ตุ๊กตาอะไรนะ
ตุ๊กตาคุณยายเขาเขียนว่ามันเป็นตุ๊กตาเหมือนแบบหน้าคุณยายใจดีใจดีถือตะกร้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์
อ่า อ่า เออ
ตกแต่งสวยๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ไม่น่าจะมีอะไร
ดูเหมือนไม่มีอะไร
เออ
ครับ
ซึ่งถ้ามันจะมีมันจะมายังไงอะ
ก็
มีอะไรกับอ่ะมันต้องพลิกดูด้วยนะบางทีอะ
ข้างในอาจจะมีอะไรอยู่ก็ได้
เออ ไม่แน่นะเอาไม่แน่ถ้ามันจะมีอ่ะ
<laughs> ครับ ครับ
มันน่าจะอยู่ข้างในคือถ้าเขาสันนิษฐานว่าตุ๊กตาเนี่ยมันแปลกๆอ่ะ
ครับ
คือถ้ามันหาเหตุผลอื่นไม่ได้เลยว่าเอ้ยไอสิ่งแปลกๆที่เขาเจอเนี่ยมันมาจากไหน
ครับ
คือถ้ามันพุ่งตรงไปที่ตุ๊กตาเนี่ยไม่แน่นะ
ครับ
มันอาจจะอยู่ในตุ๊กตา
ขี่มาอยู่ข้างใน
มีสิทธิ์ป่ะมีสิทธิ์ไปไม่ได้นะคือมันจะมีคนที่แบบเขาจะเอาของ
ใช่
ของสักอย่างหนึ่งเอาออกจากบ้านอ่ะแต่ไม่กล้าเอาไปทิ้งไม่กล้าเอาไปโยนทิ้งไม่กล้าเอาไปทำอะไรบางคนเขาจะเอาใส่อะไรพวกนี้
ครับ ครับ ครับ
อย่างเรื่อง แรงกว่าที่คิดเนี่ยเอาใส่ใต้ฐานพระมาเพื่อเอามาให้ทางวัดเนี่ย
ครับ ครับ
มาปัดเคราะห์สะเดาะเคราะห์ให้
ครับ
เอาของไม่ดีใส่มาใต้พระเพื่อให้บารมีของพระตามความเชื่อเนี่ยกดของไม่ดีเอาไว้
กดเอาไว้ ครับ
อันนี้ก็เหมือนอาจจะเป็นไปได้นะว่าเขาอาจจะเอาอะไรใส่เข้ามาแล้วก็ไม่กล้าเอาไปทิ้งอ่ะ
เป็นการกักขังเอาไว้
เอาไปปล่อยขายดีกว่าให้ไปอยู่กับบ้านอื่น
ครับ ครับ
แต่ดูเหมือนว่ามันจะดีนี่
ครับ
ใช่ไหม
ก็ตอนแรกมาเหมือนกับว่า
เคลียร์กันรู้เรื่อง
คุยกันรู้เรื่อง
คุยรู้เรื่องนะครับบางทีก็มันอาจจะใช่หรือไม่ใช่เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ครับผม ครับแต่ก็สิ่งเหล่านี้อย่างที่ได้พูดกันไปบ่อยๆครับว่า
อืม อืม
เขาจะอยู่ได้ด้วยพลังงานของเรา
อืม ใช่
เขาอาจจะ ให้โชคลาภก็จริงแต่
อืม
ในทางกลับกันเขาก็จะดึงพลังงานจากตัวเราเราอาจจะมีอาการป่วยบ่อยขึ้น
อืม อืม
หรือไม่สบายบ่อยขึ้นอะไรแบบนี้ก็เป็นได้
อืม หรืออาจจะเป็นตุ๊กตาของศาลตายายเก่า
อืมก็ไม่แน่
ก็ไม่แน่หรือนี้แบบเขาอาจจะ
จริง
modern อ่ะ
ครับ
ไม่ใช่แบบว่าตายายนั่งพับเพียบ
ใช่ครับ
ใส่ชุดไทยอย่างเดียวแล้วไม่แล้วนะ
ใช่อันนี้เป็นตุ๊กตาแบบดูยิ้มแย้มแจ่มใสแบบคุณยายยิ้มยิ้มแบบใจดีใจดีอะครับถือตะกร้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เอาถูก บางทีก็เดี๋ยวนี้เขาทำอะไรให้มันดู modern
ใช่ครับ
เห็นว่ามีคนทำสงทำสารออกมา modern ใช่
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้สมัยนี้นะมันต้องอะไรแบบ
ขนาดอะไรนะเขาเรียกอะไรกงเต็กเหรอยังเป็นรถสปอร์ตเลย
นะเผากงเต็กไปอ่ะถูกป่ะ
<laughs> ใช่ครับ
นะครับอย่างตีจูเอี้ยข้างล่างของเราเป็นไง
ครับ โอ้โห modern
modern อันนี้เราใช้แบบ modern เราไม่ได้ใช้แบบตีจูเอี้ยสีแดง
ขาวจั๊วะ ครับ
แบบเก๋งจีนอย่างนั้นไม่ใช่
ครับ
นะเราใช้แบบเป็นแบบสีขาวให้แบบ modern
ครับ
มันก็หนึ่งคือมันก็เอาไว้สำหรับตกแต่งเพราะว่าของพวกนี้เขาจะมาไว้กับตัวบ้าน
ครับ ให้มันดูเข้ากัน
ให้มาดูกับเข้ากันอะไรอย่างเงี้ยไม่แน่นะไม่แน่นะหาคุณตาเจออาจยายอาจจะหาตาอยู่
ครับผม ใช่ ให้ช่วยหาตาให้หน่อย
ใช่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 
<laughs> ครับผม
อ่ะนั่นคือเรื่องจากเมลฮะที่ส่งเข้ามาที่ theghostradiothailand@gmail.com อย่างที่บอกว่าเผื่อท่านไหนที่อาจจะไม่สะดวกในการโทรศัพท์มาเล่าแบบสดๆหน้าไมค์ก็ส่งมาเป็นเมลแบบนี้นี่แหละ
ครับ
นะครับแล้วก็ส่งมาที่ อีเมลของรายการที่ theghostradiothailand@gmail.com
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก